สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดี ผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Som A 2 M นะครับ วันนี้เรามา ติดตามชมศาสนกิจ ของหลวงตาบุญชื่น ในจังหวัดเลยนะครับ ที่อำเภอนาแห้ว วัดคีรีราษฎร์วราราม บ้านนาผักก้าม ตำบล เหล่ากอหก อำเภอนาแห้วนะครับ ซึ่งก็ ช่วง วานนี้หลวงตาก็ได้เข้ามาจำวัดที่วัดนี้นะครับ และช่วงเย็นก็มีการสวดมนต์ ร่วมกับชาวบ้าน เช้ามาก็มีชาวบ้านมารอทำบุญเยอะเลยครับรอตักบาตร กับหลวงตาบุญชื่น ซึ่งหลวงตาบุญชื่นก็ได้ออก บิณฑบาตช่วงหกโมง ก็มีชาวบ้าน ใกล้เรือนเคียงและจากที่ ไกลๆก็ขับรถมาทราบข่าวขับรถมาครับในอำเภอ ที่ไม่ได้ติดกับ วัด ก็ขับรถมาใส่บาตรกับหลวงตาครับ ซึ่งวันนี้คาดว่าจะน่าจะเป็น วันสุดท้ายในจังหวัดเลยนะเพราะว่า หลวงตา มีเส้นทางจาริกธุดงค์ต่อไป วันนี้ มุ่งหน้าไปร่มเกล้านะครับ ในอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกเราก็มาชมกันนะครับว่า จะไปได้ถึงไหนตอนไหนนะครับเป้าหมายบนเส้นทางนั้นนะครับ มีชาวบ้านมาตักบาตรเยอะครับมี การเลี้ยง มีโรงทานเล็กๆเลี้ยงกับชาวบ้านด้วย ทุกๆที่ หลวงตาท่านเข้าไปจำวัด ช่วงเย็นก็ ชาวบ้านทราบข่าวก็มาตั้งโรงทาน เลี้ยง ผู้ที่มา สวดมนต์กับหลวงตาในตอนเย็นก็จะเป็นอาหาร กาแฟ เบาๆอาหารอาหารเบาๆตอนเช้าก็ตักบาตรเสร็จก็ร่วมรับประทานอาหารกันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นความสามัคคีเป็นความ ดำรงชีวิตน่ารักน่ารักของชาวบ้านในต่างจังหวัดนะครับ เราเห็นชาวบ้านแล้ว น่าชื่นชมครับทุกที่ทุกที่หลวงตาท่านจาริกธุดงค์นะครับเราจะเจอเรื่องดีๆ เรื่องความรักความสามัคคีของชาวบ้าน ชาวบ้านเจอชาวบ้านมีน้ำใจมากนะทุกๆที่ทุกๆถิ่นที่หลวงตาท่านเดินจาริกธุดงค์ไป ก็จะมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัคร กู้ภัยต่างๆ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ ถ่ายทอด สัญญาณให้ประชาชน ทราบเส้นทางเนี่ยก็ ชาวบ้านเนี่ยก็มาเลี้ยงโรงทานเปิดโรงทานเลี้ยง ก็เป็นเรื่องที่ดีครับเสร็จแล้วก็หลังจากบิณฑบาตเสร็จก็ร่วมกันทำบุญกับชาวบ้านนะ ฟังเทศน์ฟังธรรมเสร็จแล้วหลวงตาท่านก็ให้ศีลให้พรชาวบ้านเสร็จก็ออกจาริกธุดงค์จากวัดคีรีราษฎร์นะครับวนาราม วราราม ในบ้านนาผักกามก้ามนะครับ ตำบลเหล่ากอหกอำเภอนาแห้ว นี่นะครับออกมาจากบริเวณหน้าวัดแล้ววัดนี้จะมีพระพุทธรูป ปาง สมาธิเรานั่งกลางแจ้งนะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่วัดคีรีราษฎร์นี่ ตรงนี้นะครับ วัดอยู่ติดกับถนนครับ นี่ครับ ตอนนี้ออกจากวัดมาแล้วนะครับ ถนนนี้ก็มุ่งหน้าไป ทะลุไป ชาติตการนะครับ จากหมู่บ้านตรงนี้ไปก็จะไปข้างหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านนาเจริญ ผ่านเรื่อยไปก็ ทราบข่าวจากตรงนี้ไปประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ ก็จะเข้าเขต เชื่อมต่อ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เข้าเขตเอ่อร่มเกล้านะครับก็ดูไปครับ เราจะเห็นว่าตอน เจ็ดโมงครึ่งนี้หลวงตาท่านออกมาจากวัดนี่ยังมีหมอกนะครับดู มองไปยังมีหมอก เป็น สภาพอากาศที่ดีครับ เย็นสบาย นี่นะครับ จังหวัดเลย ก็เป็นที่จังหวัดที่น่าเที่ยวนะดูดิครับสภาพอากาศ ยังไม่ ยังไม่ไปถึงทางภาคเหนือนะครับ ก็เป็นอีสานอีสานทางตอนบนนะครับ ก็เป็นที่ มีภูเขาเยอะ อย่างในอำเภอในอำเภอนาแห้วนี้จะเป็นพื้นที่ ภูเขาที่สูงนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็จะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นที่ราบเชิงเขามาก็สามารถทำการเกษตรได้ แถวนี้ก็จะเป็นการเกษตรก็จะเป็นพวก สับปะรดเสียส่วนใหญ่ นาข้าวก็มีบ้าง ตามสภาพครับ ก็จะปลูกพืชตามสภาพท้องถิ่น ตามฤดูก็สามารถหมุนเวียนปลูกได้นะ เป็นที่น่าท่องเที่ยวนะใคร จะมา เที่ยวตามรอยหลวงตาบุญชื่นก็ได้นะครับ เราชมเส้นทางที่หลวงตาบุญชื่นท่านจาริกธุดงค์ไปเราก็เห็น บรรยากาศเห็น การใช้ชีวิต สภาพบ้านเรือน สภาพภูมิ ประเทศ หลายๆคนไม่เคยผ่านมาทางทางนี้นะครับ ผมด้วยแหละครับ ก็ได้ มาเที่ยวชมกับหลวงตาบุญชื่น เรื่อยมาเลาะมาตั้งแต่ทาง เมื่อครั้งจาริกธุดงค์ที่สายไปตะวันออกครับทางจันทบุรีก็เลาะตะเข็บชายแดนมาทาง สระแก้ว ทะลุมา สุรินทร์บุรีรัมย์เรื่อยมาอำนาจเจริญทางนั้น แล้วก็มาเข้า บ้านเสาเล้าซึ่งเป็น บ้าน ของหลวงตาบุญชื่นนะครับและหลังจากนั้นก็หลวงตาก็ออกจาริกธุดงค์อีกครั้งหนึ่งก็ มุ่งหน้าเข้ามา บึงกาฬหนองคายเลาะมาเรื่อยๆ ตามตะเข็บแม่น้ำโขงมาเรื่อยๆ ก็เราเห็นเส้นทาง ก็แปลกๆครับ เราไม่ไม่เคยได้มาเราเราก็มาชม ประเทศไทยนี้น่าเที่ยวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็ สวยงามเยอะครับ อย่างเส้นเลาะริมโขงมาช่วงจังหวัดหนองคายมาช่วงนั้นก็สวยมาก อย่างมาทางเข้ามาในจังหวัดเลยนี้ก็เป็นพื้นที่ภูเขา ขึ้นเขาลงเนินเป็นพื้นที่ที่สวยครับ เนี่ยครับตอนนี้ขึ้นขึ้นเนินมาลงเนิน ก็ยังมีหมอก หมอกปกคลุมสวยงามนะครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ยังยังตัดกับแสงหมอกนะครับ ก็ชมกันนะครับว่าช่วงเย็นหลวงตาท่านจะจำวัดที่ไหนจะเข้าไปในจังหวัดพิษณุโลกไปตรงเขตไหนก็ชมกันนะครับ เราจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆกดติดตามช่องสม A 2 M ไว้นะครับ วันนี้คาดว่าจะน่าจะเข้าไปที่อำเภอชาติการ ร่มเกล้านะครับ จากระยะทางจากจุดนี้ไปนะครับ ก็ชมกันตอนเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้ง ท่านที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับ ช่องสม A 2 M นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวให้ทราบกัน ก็ขอขอบพระคุณ แหล่งข่าวข้อมูลต่างๆ จากเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัคร เพจที่ถ่ายทอดสดต่างๆนะครับ เราได้ข้อมูลจากท่านก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่รับชมมา